ครับ มาแล้วครับ นี่คันอิเล็กตร้าครับ 8 ฟุตนะครับ สองท่อนปี้ 802 เอาไปเล่นสปิ๋วได้นะครับ เวท 85 นะครับ พอด้ามมันโล ด้ามก๊อกนะครับ ราคาพันต้นๆ นะครับ ผ่อตี้ร้านเวียงสองได้นะครับ ครับ อ่อนนะครับ นี่ ครับ เอางัดเข้าไป เอางัดเข้าไป เอา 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 เด้า